อ่าก็สวัสดีเพื่อนๆกันด้วยนะครับ วันนี้ผมก็จะมาสอนวิธีการเพิ่มผู้ติดตาม Instagram นะครับ ง่ายๆไม่กี่ขั้นตอนเองนะครับ ใครก็ทำได้นะครับโดยขั้นตอนแรกนะครับก็เพื่อนๆมาที่ Google นะครับ จากนั้นก็เพื่อนๆ search หาเว็บไซต์ที่ชื่อว่า KMM นะครับ ขีด ที เอช แบบนี้นะครับ จากนั้นก็ทำการคลิกเข้าสู่เว็บไซต์นะครับ เมื่อทำการคลิกเข้าสู่เว็บไซต์แล้วนะครับสำหรับสมาชิกใหม่หรือใครที่ยังไม่มีสมาชิกนะครับ เพื่อนๆก็สามารถมาสมัครสมาชิกได้จากหน้าเว็บไซต์ตัวนี้เลยนะครับ จากนั้นนะครับก็ให้เพื่อนๆทำการกรอกข้อมูลให้ครบถ้วนนะครับ แล้วก็อย่าลืมติ๊กถูกศรด้านล่างนี้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นการยืนยันว่าไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัติ แล้วก็ยอมรับเงื่อนไขการให้บริการของทางเว็บไซต์นะครับ จากนั้นก็ทำการกดสมัครสมาชิกได้เลยนะครับ เมื่อเราทำการสมัครสมาชิกเสร็จแล้วนะครับ ก็ให้ย้อนกลับมาที่หน้าเข้าสู่ระบบนะครับ แล้วก็ทำการลงชื่อเข้าใช้งานได้เลยนะครับ พอลงชื่อเข้าใช้งานเสร็จแล้วนะครับ ทางในหน้าเว็บในเว็บไซต์นะครับ จะมีบริการทางเว็บไซต์อยู่ทางด้านซ้ายมือนี้นะครับ ที่ผมจะมาอธิบายแต่ละรายการให้ฟังนะครับ ว่ามีอะไรบ้างนะครับ เพราะบางบริการนะครับ เพื่อนๆก็สามารถหารายได้จากทางเว็บไซต์ด้วยนะครับ เช่นแนะนำเพื่อนแบบนี้นะครับ ด้านบนนี้จะเป็นยอดเงินคงเหลือที่ผมได้เคยเติมไว้นะครับ เดี๋ยวผมก็จะมาสอนการเติมเงินให้นะครับ อ่า อ่ายอดเงินนี้ก็ได้มาจากการแนะนำเพื่อนด้วยนะครับ เดี๋ยวผมก็จะมาแนะนำให้นะครับ ว่าต้องทำยังไงบ้างนะครับ ทีนี้มาดูวิธีการสั่งซื้อกันบ้างนะครับ โดยให้เรามาคลิกที่ Instagram นะครับ จากนั้นในส่วนหมวดหมู่นะครับ เพื่อนๆทำการเลือกเป็น เพิ่มผู้ติดตามนะครับ ต้องการประกันกี่วันก็สามารถเลือกได้นะครับ ผมจะเลือกเป็น สามสิบ วันนะครับ จากนั้นในส่วนบริการนะครับ เดี๋ยวผมจะเลือกเป็นบริการที่ ห้าสองเจ็ดหนึ่ง นะครับ จากนั้นก็ให้เพื่อนๆนำลิงก์โปรไฟล์ของเรามาใส่นะครับ เพียงแค่เราไปอินสตาที่โปรไฟล์เรานะครับ ทำการคัดลอกลิงก์มาใส่ในเว็บไซต์นะครับ แล้วก็พิมพ์ปริมาณผู้ติดตามที่ต้องการนะครับ ต้องการผู้ติดตามเท่าไหร่ก็พิมพ์ไปนะฮะ เดี๋ยวผมจะสาธิตให้ดูอยู่ที่ หนึ่งร้อย ผู้ติดตามนะครับ จากนั้นทำการกดสั่งซื้อนะครับ เมื่อทำการสั่งซื้อเสร็จแล้วทางเว็บไซต์จะมีข้อความขึ้นมายืนยันแบบนี้นะฮะ ก็แสดงว่า เราสั่งซื้อสำเร็จแล้วนะครับ และทางเว็บไซต์ก็จะให้เลขคำสั่งซื้อเรามานะครับ โดยหากเราเกิดปัญหานะครับ ก็สามารถนำรหัสนี้ไปแจ้งกับแอดมินได้นะครับ ซึ่งทางเว็บไซต์ก็มีแอดมินดูแลตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะครับ ยอดไม่ขึ้นหรือยอดขึ้นช้าก็ลองติดต่อไปแจ้งแอดมินได้นะครับ หากเพื่อนๆนะครับที่ทำการปิดเว็บไซต์ไปแล้วนะครับ หรือต้องการจะดูรายละเอียดย้อนหลังนะครับ เพื่อนๆก็สามารถมาดูได้ในประวัติการสั่งซื้อนะครับ โดยในประวัติการสั่งซื้อนะครับ ก็จะมีรายละเอียดนะครับที่เราได้ที่เราได้ซื้อไปนะ มีเลขบริการด้วย มีเลขออเดอร์เราด้วยนะครับ แล้วก็จะมี รายละเอียดนะครับ จะเป็นปริมาณค่าบริการลิงก์นะครับ หรือบริการที่ทำการสั่งซื้อนะครับ และด้านหลังนี้ก็เป็นสถานะนะครับ เพื่อนๆก็สามารถมาตรวจได้นะครับ ว่าตอนนี้สถานะเป็นยังไงนะครับ ในช่วงเราดำเนินเราดำเนินการนี้นะครับที่ผมก็จะมาอธิบายบริการทั้งหมดให้ฟังนะครับ โดยอันแรกนะครับก็จะเป็นการเติมเงินนะครับ ซึ่งในการเติมเงินนะครับ มีช่องทางให้เราเลือกมากมายเลยนะครับ โดยการสแกน คิว อาร์ Code นะครับ โอนธนาคารนะครับ แนบสลิปนะครับ ก็สามารถนำสลิปมาแนบในนี้ได้นะครับ จากนั้นก็ทำการยืนยันนะครับ อังเปา Wallet นะครับ ก็เพียงแค่ใส่ลิงก์ลงไปก็ได้เลยนะครับ หรือจะเป็นคริปโตก็จะได้เช่นกันนะครับ หรือจะเป็นช่องทางอ่า ชิวเพย์นะครับ ก็จะมีให้เราเลือกอ่าบริการเยอะแยะมากมายเลยนะครับ เราก็สามารถเลือกได้นะครับ ว่าต้องการโอนเป็นแบบไหนนะครับ ก็ลองทำตามกัน ได้นะครับ เติมง่ายนะครับ ทุกบริการเลยนะครับ ทีนี้ต่อมานะครับ ก็จะเป็นบริการของทางเว็บไซต์นะครับ ก็จะมีบริการทั้งหมดอยู่ในนี้นะครับ เพื่อนๆต้องการค้นหาแบบบริการที่ต้องการนะครับ ก็สามารถพิมพ์ลงไปได้เลยนะครับ ทางด้านหลังนี้ก็จะมีรายละเอียดบริการอยู่นะครับ แล้วก็รายละเอียดของแต่ละบริการด้วยนะครับ สามารถคลิกเข้าไปดูได้นะครับ ก็จะมีรายละเอียดบอกนะครับ สามารถกดสั่งซื้อได้จากตรงนี้เลยนะครับ ต่อมานะครับ บริการแนะนำเพื่อนนะครับ นี่ก็จะเป็นบริการ หารายได้จากทางเว็บไซต์ได้จากบริการนี้เลยนะครับ โดยเพียงเราคัดลอกลิงก์นี้นะครับ ส่งต่อให้คนอื่นนะครับ หากมีการ สมัครสมาชิกผ่านทางลิงก์นี้นะครับ เราก็จะได้อัตราค่าแนะนำ ห้าเปอร์เซ็นต์ จากยอดที่คนที่เราแนะนำไปนะครับ ใช้บริการเติมเงินเข้าไปนะครับ แล้วก็จะมีรายละเอียดนะครับที่ขึ้นมานะครับ ว่าได้ทำการสมัครจากลิงก์เราไปกี่คนแล้วนะครับ ยอดเงินได้ทั้งหมดเท่าไหร่แล้วนะครับ แล้วก็ยอดที่เรายังไม่ได้เบิกอีกเท่าไหร่นะครับ ก็จะมีแสดงอยู่ตรงนี้นะครับ อย่างผมก็ได้มาตั้ง หกพัน กว่าแล้วนะครับ ก็ดีมากๆเลยนะครับ ต่อมานะครับ ก็จะเป็นบริการ ดาวน์โหลดแอปพลิเคชันผ่าน Android นะครับ โดยจากตรงนี้นะครับ สามารถโหลดไปใช้นะครับ ก็จะสะดวกมากๆนะครับ ไม่ต้องมานั่งเข้าผ่าน Google Chrome นะครับ สามารถเป็นแอป ของทางเว็บไซต์โดยตรงเลยนะครับ ส่วนทาง Apple ก็ตอนนี้ก็ยังอยู่ในช่วงพัฒนานะครับ เดี๋ยวทางเว็บไซต์ก็น่าจะเปิดมาให้ใช้ในเร็วๆนี้นะครับ ต่อมานะครับ เป็นการติดต่อแอดมินนะครับ โดยให้เราไปที่หน้าแรกนะครับ ก็จะมี การติดต่อแอดมินสองช่องทางนะ ก็จะเป็นทาง แอดไลน์นะครับ ก็สามารถแอดไลน์ตามนี้ได้เลยนะครับ จะ แอด เค เอ็ม เอ็ม ขีด ที เอช นะครับ ทางตัวช่วยเหลือนะครับ ก็สามารถคลิกเข้าไปนะครับ ทำการเลือกนะครับว่าปัญหาเรื่องอะไรนะครับ แล้วก็ใส่รหัสเลขออเดอร์ที่เรา เกิดปัญหานะครับ แล้วก็เลือกนะครับว่าเกิดจากอะไรนะครับ ก็แล้วก็พิมพ์ลงไปได้นะครับ หรือ สามารถแนบรูปภาพไปได้เช่นกันนะครับ แอดมินก็จะมาตอบนะครับ แล้วก็กดเข้าไปอ่านดูได้นะครับ ทีนี้ก็มาดูบริการที่เราได้สั่งซื้อกันไปบ้างนะครับ ว่าตอนนี้ยอดขึ้นแล้วหรือยังนะครับ อ่าตอนนี้เวลาก็ผ่านไปไม่ถึง ห้า นาทีนะครับ ยอดผู้ติดตามของเราก็ขึ้นมาครบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ไวมากๆเลยนะครับ กับสำหรับบริการนี้นะครับ หากใครนะครับสนใจนะครับจะเพิ่มผู้ติดตาม ไอ จี หรือ Instagram นะครับ เดี๋ยวผมก็จะทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนี้นะครับ เพื่อนๆก็สามารถสมัครและเข้าสู่เว็บไซต์ได้จากลิงก์ด้านล่างเลยนะครับ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ